为了预防病毒及控制疫情，并且符合。
อีก500 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มีมาแล้ว น้ำหนักขึ้นไหมเนี่ย เออ สวัสดีครับ FC
สวัสดีค่ะ
มารับน้องเมย์เรียบร้อยแล้วนะผมนี่ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ผอมลงไหมเนี่ย
ไม่น่าจะผอมนะคะเพราะว่าไปเจอญาติๆก็กิน
ไม่น่าจะผอม อืม
กินเยอะ
ก็ มาถึงแล้วนะผมเมื่อกี้ก็ แล้วอากาศที่นั่นเป็นไงบ้างเมย์อากาศฝนตกไหม
ฝนตก
อืม ผมก็ลุ้นอยู่นะเพราะว่า คือตอนที่ขับรถมา รับน้องเมย์ที่อุดรธานีเนี่ยระหว่างทางเนี่ย ฝนตกระหว่างทางฝนตกก็คืออ๋อหนักเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ ฝนตกแรงมากเลยอ่ะ แต่ว่า เป็นไงเมื่อกี้เหมือนมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้น
ใช่ ก็คือมือถือเกือบหายนะคะ
อ่าฮะ
มือถือเกือบหายเพราะว่า ลงมาจากเครื่องบินแล้วแล้วก็ออกมาข้างนอกเนาะ
อืม
เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเอ้า หามือถือไม่เจอนะคะพอดีเมย์เอาไปสองเครื่องหาเครื่องนึงไม่เจอ
อ่า
เมย์ก็เลยงงกับตัวเองว่าเอ๊ะ ตอนที่เครื่อง landing อะค่ะเมย์ก็ เอาออกสองเอาทั้งสองเครื่องอะออกมาเปิดเครื่องด้วยนะคือจำได้ว่าไม่ได้ลืมที่สุวรรณภูมิแน่นอนเพราะว่าตัวเองอะเปิดเครื่องตอนเครื่อง
อืม
landing เสร็จแล้ว
อืม
ตอนอยู่ในเครื่องบิน ก็เลยงงว่าเอ้ามันก็แค่เดินมาตรงเนี้ยมันจะไปหายตรงไหนเนาะ เราเมย์ก็นึกไม่ออกนะว่ามันจะหล่นตรงไหนได้บ้างเนาะถ้าระหว่างทางอ่ะเมย์ก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้แล้วนะเพราะว่าออกมาแล้ว
อืม
เมย์ก็เลยวิ่งไปหาประชาสัมพันธ์ของสนามบินนะบอกว่า เออลองเช็คบนเครื่องบินให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีมือถือเราตกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ทางพนักงานของสนามบินอะอุดรก็ให้เราอะไปหาที่สายการบินไทยสมายนะคะเพราะว่าเมย์บินไทยสมายมา
อืม
บอกว่าเนี่ยให้รีบวิ่งไปเลยนะเพราะว่าเครื่องอะมันจะออกไปกรุงเทพอีก แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อีกไม่กี่นาทีนี่เอง
ใช่ เมย์ก็รีบวิ่งไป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 ถึงไทยสมายแล้วก็บอกว่าเออเนี่ย ช่วยหามือถือหน่อยได้ไหมว่าแบบมันตกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยรีบวอแล้วก็ถามว่าเรานั่งที่ไหนอะที่เบอร์อะไรเราก็บอกไป
อ่า อ่าอ่า
เขาก็ถามแล้วว่าเราอะวางมือถือไว้ตรงเก้าอี้หรือว่า อยู่ตรงพื้นหรือมันตกที่พื้นที่คิดอะเมย์ก็บอกว่าเมย์ไม่ได้วางไว้ตรงหลังเก้าอี้นะ
อืม
คิดว่าน่าอาจจะตกที่พื้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันหล่นไปยังไงเนาะ
อ๋อมีซอก อืม
เรามารู้อีกทีคือเราหาไม่เจอแล้ว เขาก็เลยวออยู่ประมาณ ไม่เกิน5 นาทีเขาก็วอกลับมาว่าเออเจอแล้ว ก็เลยให้เราอะไปรออยู่ข้างหน้าห้องห้องหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับห้องที่
อืม
เขาเกี่ยวกับเรื่องสัมภาระอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
มิก็เลยไปรอก็มีฝรั่งคนหนึ่งก็นั่งข้างๆอยู่เขาก็เหมือนกับ
หายเหมือนกัน
เขาไม่รู้ว่าเขาหายเรื่องอะไรเรื่องอะไรหรือว่าเขารอกระเป๋าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมย์ก็ไปนั่งรอสักพักพนักงานก็เอามาให้ก็แบบว่าเออขอบคุณมากเลยคือตกใจมากถ้าเครื่องเนี้ยหายอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือในเครื่องมือถือเครื่องนั้นครับมีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างทั้งชีวิตเลย
เออ เมย์ก็เฮ้ยโล่งอกไปหน่อยคือหาเจอ
ตอนที่เมย์ลงจากเครื่องใช่ไหมครับเมย์เดินออกมาจาก gate เข้ามา
อืม
เมย์ก็โทรหาผมเลยบอกว่าพี่เนงพี่เนงมือถือหาย
ใช่
หาหนูหามือถือไม่เจอผมว่าเอาแล้วตกใจแล้ว เอาไงดี <laughs> ก็เลยแป๊บแต่ว่าแป๊บหนึ่งเนี่ยเมย์เขาก็ปิดเครื่องไปเลยเพราะว่าเหมือนกับว่านั่งยืนคุยกับพนักงานอยู่ใช่ปะ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยเช็คดูว่ามือถืออยู่ที่ไหนเพราะว่าใน ถ้าหากว่ามันมีบัญชี Gmail เนี่ยอันเดียวกันมันสามารถค้นหาได้ว่าบัญชี Gmail ของเครื่องเนี้ยอยู่ที่ไหนผมก็ค้นดูปรากฏว่า มือถือเครื่องเนี้ยอยู่ที่อุดรโอ้ก็โล่งใจแล้วไปปลอดหนึ่งแล้วว่าเอออย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ที่สนามบิน
อืม เมย์ก็คิดว่าเมย์อะน่าจะมันน่าจะหายเพราะว่าคือเมย์อะ
สุวรรณภูมิ อ่า
ใช้เครื่องนั้นใช่ไหมคะก่อนที่จะออกจากตัวเครื่องบินเนาะทีนี้พอเมย์ใส่ปุ๊บเมย์อาจจะลืมมองว่าเมย์อะไม่ได้ใส่เข้าไปในซอกตรงนี้หรือเปล่าอาจจะแบบ
อ่า อาจจะวางไว้ทับอย่างนี้ใช่ไหม
อาจจะปุ๊บแล้วมันอาจจะสไลด์ลงไปข้างล่างแล้วเราก็ไม่รู้ตัวไงว่าแบบเราไม่ได้แบบใส่อย่างนี้เพราะว่าตอนนั้นอะอาจจะเพราะว่ารีบเพราะว่าคนกำลังจะเดินออกจากเครื่องบินไงก็เลยแบบเฮ้ยรีบปุ๊บแล้วก็เดินเดินออกมาไงอาจจะแบบ
สไลด์ลงไปข้างล่าง อืมอืม วางทับเฉยๆใช่ไหม
มัน มันอาจจะแบบไม่ได้เข้าช่องนะ <laughs> อาจจะแบบสไลด์ไปข้าง
ก็ถือว่าโชคดีนะครับคือ ยังมีความโชคดีอยู่ก็คือ
ๆดีนะไม่หาที่สุวรรณภูมิ
หา หาที่สุวรรณภูมิไม่รู้จะทำไงละ อ่าโอเคก็ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี
ค่ะ
เป็นไงคิดถึงพี่ไหม
ก็คิดถึงอยู่
คิดถึงเนาะ โอ้
ญาติก็ถามอยู่ว่าเออพี่เน่งไม่ได้มาด้วยคิดถึงพี่เน่งไหมญาติถามอ๋อก็คิดถึงเป็นปกติ
ก็แม่ก็ถามนะครับแม่ก็ถามว่า เป็นไงเหน่งนอนคนเดียวได้ไหมอะไรประมาณนี้นอนได้แม่โตแล้ว <laughs> ก็ เมื่อเช้าก็ได้เห็นคลิปของเมย์ด้วยเกี่ยวกับเรื่องพิธีการนะครับผมกงเต็กของชาวจีนเนาะ
ค่ะ
ชาวจีนที่อยู่มาในเมืองไทย ก็ได้ความรู้ด้วยนะ ได้คิดว่า
อืม
FC หลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็น โอเคก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้
ค่ะ
น้องเมย์ในคลิปนะครับผม
ใช่เมย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทางคอมเมนต์แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวด้วยส่งมาให้กำลังใจส่งมาแสดงความเสียใจนะคะเมย์ก็ขอบคุณมากๆเลยไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่ไปก็แบบคนส่งมาเยอะมากเลยค่ะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ลงไปเมื่อกี้ก็คนส่งมาเยอะเหมือนกันก็ครอบครัวเมย์ก็ฝากขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่แบบเป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอด
อืม ก็มีเมื่อวานป้าแตนก็ส่งทำคลิปด้วยก็ขอบ
อืม
เมย์ก็เข้าไปเม้นเนาะขอบคุณป้าแตนแล้วก็
อืม
FC ทุกคนนะครับผมโอเคน้องเมย์มาถึงแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับเลยนะครับใช้เวลา2ชั่วโมง
ค่ะ
2ชั่วโมงก็จะถึงบ้านนะครับ เชื่อว่า น้องๆก็คงรอ เมย์อยู่ช่วงวันนี้ก็เหงาหมาแมวก็เหงาๆอยู่
หมาเหรอ ก็ตอนที่เสร็จงาน ตอนที่ยังไม่ได้เสร็จเสร็จงานหรือยังจำไม่ได้เบอร์ ช่วงที่ไปอยู่กับญาติๆนะคะแล้วก็ ช่วงงานอาม่าเนี่ยคืนแรกที่เมย์ไปนอนที่นั่นเนาะอันนี้คือจะเล่าประสบการณ์
อืม อืมอืม
อันนี้ให้ฟังอันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือเมย์ไปนอนห้องที่อาม่า ป่วยแล้วก็นอนติดเตียงอยู่นะคะก่อนที่อาม่าจะไปเสียที่โรงพยาบาลเนาะ
อืม
เมย์ก็นอนคืนนั้น เมย์นอนหันตะแคงหันไปทางกำแพงใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเมย์ก็เล่นมือถืออยู่ทุกคนก็ดับไฟจะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็เล่นเล่น TikTok เอ้ยดู TikTok นิดนึงนะคะก่อนนอนเพราะว่าเพิ่งเสร็จมาจากงานเนาะ เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาตรงกลางหลังนะคะตรงกลางหลังเนาะ
อืม
เราเมย์ก็ตกใจนะเพราะมันรู้สึกเย็นเพราะก็คือมันเป็นอุณหภูมิปกติที่เราแบบว่าอยู่เฉยๆอะไรอยู่หรืออยู่ดีมันรู้สึกเย็นกลางหลัง เมย์ก็เลย เมย์ก็เลยตกใจเนาะตอนแรกก็คิดว่า
อาม่ามาทักทาย
คิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้คิดไปเองเพราะเราก็รู้สึกเย็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อาม่ามาทักทายหรือเปล่า อ่า
อยู่ดีก็รู้สึกเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จากที่ห่มผ้าผืนเดียวก็ห่มอีกผืนหนึ่ง
ได้ผลเหรอ
<laughs> แล้วก็เล่นมือถือ แล้วก็น้องก็เลยคิดว่าอันเนี้ยคิดเองนะอาจจะเพราะว่าคืออาม่าคือ ก่อนที่ท่านจะเสียก็คือนอนอยู่ที่นั่นอยู่
อืม
ก็เลยแล้วคือครอบครัวก็จะให้อาม่าอยู่ที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นอาม่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ลงเครื่องบินมา ที่เมย์ลืมมือถือเมย์ก็บอกว่าเมย์ เหมือนกับว่า เบอร์คิดถึงเรื่องอยู่ดีๆก็สะอื้นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ คือ อันเนี้ยไม่ได้อยากเล่าเลยเพราะกลัวคิดว่าแบบงมงายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นอ่ะตอนที่เมย์กำลังจะออกจากเครื่องบินนะคะ เมย์ไม่รู้ตัวว่าเมย์ทำมือถือหายนะคะ แต่ตอนที่เดินอ่ะเมย์รู้สึกว่าไม่รู้ว่าเราอาจจะอยู่ในช่วงเสียใจหรือเปล่าเรารู้สึกว่า ทำไมรู้สึกว่าความรู้สึกอะมันเศร้าแล้วก็รู้สึกน้ำตาจะคลอแล้วก็รู้สึกเหมือนจะสะอื้นอะตอนที่แบบกำลังเดินกำลังออกจากเครื่องบินนะคะ
อืม
เออก็เลยแบบเอ๊ะทำไมจะรู้สึกสะอื้นอะไรตอนที่จะเดินออกจากเครื่องบินก็เลยคิดว่าสงสัยเราคงรู้สึกเศร้าอยู่แล้วก็ อาจจะคิดเรื่องในอดีตอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรทีนี้มามือถือหายแล้วมือถือหายบนเครื่องบินเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเกี่ยวกับที่เรารู้สึกอยากจะสะอื้นตรงนั้นหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะก็
โอเค
เป็นเรื่องราวที่เมย์
ระหว่างทางแล้วกัน
ระหว่างทางเล่าให้ฟัง
ก็เป็นเรื่องราวระหว่างทางนะครับโอเคก็เดี๋ยว ขออนุญาตเดินทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ
ค่ะ
บ๊ายบายเจอกันที่จำปาดงครับ เมย์ซื้ออะไรไหมพี่
โดนัทหนูกินไม่ได้แต่หนูก็ซื้อมาให้พี่
โอ้
เอาไม่ออกเป็นโดนัท Krispy Kreme นะคะ
ขอบคุณครับ
มา
เพิ่งทำคลิปว่างดกินหวานไป <laughs> โอเค
หนูไม่กินไงให้พี่
หลับหลับ <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม วันนี้ฝนตกครับ ตกอีกแล้วตกดีมากเลย บรรยากาศนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวจะไปรับคุณเมย์นะครับ ชีต้า เดี๋ยวไปรับ เมย์นะ นอนเฝ้าบ้านนะ ชีต้า โอเค นอนไปนอนไปเดี๋ยวไปรับเมย์ก่อน ยังงงฮะบอกว่าจะไปรับเมย์งงงนอนต่อเฉยเลย เด็กๆกินข้าว มา อ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะชีต้าอย่าหนหวย อ๋อปากแปรก็นั่งแล้ว ลาเต้นั่ง นั่งลง นั่งลง ลาเต้นั่งลง นั่งลง ชีต้านั่งลง นั่งลง นั่ง อ่ะ เอ๊บ ชูตะ เมย์ไม่อยู่ก็ต้องเปิดประตูเองนะครับ โอเค เดินทาง ปึ๊บ โอเคประมาณ2 ชั่วโมงครับ รถก็ไม่ได้ล้างเลยฮะ FC ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันครับ จากนี้ไปถึงที่สนามบินก็น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมง ตอนนี้ 11:30 ถึงนู่นก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เมย์ออกประมาณ เที่ยง ตอนนี้ ทุกตัวกำลังรอทานข้าวนะครับ รอประจำการแต่ละจุด ปากแปร อันนี้ ชีตา นั่งรอใช่ไหมเนี่ย ส่วน ชูก้าอยู่นู่นฮะ ฮะ เงียบ มอง ปากแปะ ปากแปะ มา